สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะจะเฉิมกันถึงเวลาแล้วค่ะตีสามแล้วค่ะก็เลยสิพาพี่น้องนะคะเดินทางออกจากไปจังหวัดไปเนี่ยค่ะ ไปจันทบุรีเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละไปกับครอบครัว เดี๋ยวกำลังให้เพิ่นนะคะซอยลำเลียงให้พี่น้อง สมณีตีครัวเอาไปหมดค่ะ ด้วยความที่ว่าว่าครอบครัวเขากินหลายเนาะเขาก็เตรียมเอาไปน้ำหมดแหละ ค่ะเบิ่งคันหนึ่งจอดย่องหน้าพุ่นเด้อค่ะอันนี้แม่ยา <laughs> แม่สวัสดีผู้ชมด้วยแม่ ตื่นแต่เช้าเลยเนาะค่ะผู้ไหนหูดำค่ะ จัดของขึ้นกัน ลำเลียงกันเด้อค่ะพี่น้องกำลังเอาขึ้นรถอยู่ค่ะ รถตู้สองคันค่ะพี่น้อง พากันไปสองคัน <laughs> ตีสาม เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในด้วยมีผู้ใดเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรถในบ้านแม่ตู่นะค่ะ อันนี้คันหนึ่งนะค่ะคันของหมดเลยหน่อยไปเบิ่งข้างในเด้อ <laughs> อุ่นใจปะแม่แม่หูแล้วอันนั้นเสร็จละ ต้องฝากกันไป <laughs> จีโน่กับไป สวัสดีท่านผู้ชมได้แล้ว สวัสดีครับ ลูกครับ <laughs> อันนี้รถของไอ้น้อยค่ะคันบ้านแม่ตู้เนี่ยเอา มาให้เพิ่นไอ้น้อยอันนั้นน่ะเมียนบนค่ะ อันนี้แม่เฮา <laughs> แม่ตู้ไปเงี้ยวบ่ อันนี้เฮียไปค่ะ <laughs> อ่าให้แหลกขึ้นไป เออ นุ่งใส่กระนุ่งล่ะค่อยไปเปลี่ยน <laughs> อันนี้ครอบครัวไอ้แหล่นะค่ะเพราะไปตะนาเวียงเนาะค่ะเราบ่มีเอง ไปสามคนเอาแม่ตู้เจ้าคือนางใส ในแม่ตู้คันนี่สิบคนค่ะ เออเต็มละเอาบอยังไม่ได้เต็ม นิ้วจะต้องขี้คันนี่มันก็จะครบกัน นี่เด้อค่ะฝากฝากความหวังผู้เดินทางนะคะ <laughs> อันนี้คันนี้เด้อค่ะ
ชื่อโตเด้อจ้า
พี่โตเนาะค่ะค่อยไปค่อยมาเด้อค่ะ
ครับผม
<laughs> อันนี้คันของเขาบัดเนี่ยค่ะ อันนี้พี่น้องที่บ้านเขาได้อค่ะเจ้าของรถตู้ ค่ะเดี๋ยวไปเบิ้งรถ ของเขาบัดเนี่ยนี่เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะรถของเขาบัดเนี่ย อันนี้ครอบครัวจ้า <laughs> พ่อแม่หลานเนาะค่ะน้องกีบน้องเป็ดบ้าวเบี้ยวตามสวัสดีท่านผู้ชมนี่เถอะ อันนี้แม่ยาค่ะ ส่วนตากล้องนางยังไม่ได้ตื่นอยู่เด้อค่ะอันนั้นพ่อปูค่ะนางหนาน้ำเปิ้นเนาะค่ะ ไปปะเนี่ยเอาพ่อปูสันไปสี่ใส่คนขับรถปูได้ปะเนี่ยเอาดีพ่อปูเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะไปเนี่ยเดินทางเนาะค่ะแม่สวนท่านผู้ชมได้แม่ ออกเดินทางเลยเด้อบัดนี้พี่น้องแล้วเสริมสีอัปเดตให้เบิ้งเนาะค่ะมื้อนี้กะ ไปน้ำกันนี่ล่ะค่ะคันหนึ่งกับสิบคนเนาะค่ะคันของเขาอะไรเนี่ยสามสามแปด สิบเอ็ดกับเด็กน้อย สิบกับเด็กน้อย <laughs> โอ้ยตื่นแล้วบ่เนี่ยพี่น้องแต่ว่าก็ตื่นแล้วเนาะซ้ำบ่ได้นอนค่ะ อ่ากับบ้าวเบี้ยวเป็นยังไงบ้าวเบี้ยว
ครับครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิต
โอ้ย
คือว่าเป็นสองเดือนแล้วดิ
เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ้งในช่องบ้าวเบี้ยว
บ้าวเบี้ยวฝากติดตามในช่องบ้าวเบี้ยวนำเด้อค่ะ อินจอนสวัสดีครับหรือยังครับพี่เฟย์ <laughs> นอนลาอุ่นอ่ะยากับหลานเพิ่นเอาอันนะคะปูกับยาเพิ่นเอาหลานค่ะ บ้าวเบี้ยวยังบ่ตื่นอยู่เด้อค่ะบ่ได้มาสิอัดคลิป <laughs> ยังหลับอยู่ทำไมว่าไงลูก นอนไหม นอนหลับไหม
เก็บที่เที่ยวเนี่ย
เดี๋ยวป้าเอายานอนหลับให้กิน <laughs> สิกลับไปแล้วเป็นเนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาค่อยฮอดไซเดียซีอัปเดตเด้อค่ะตอนนี้เพิ่งจะออกจากตัวเมืองหนองคายค่ะสินอนไปน้ำรถ <laughs> นอนวัดโพไซละค่ะสาธุหลวงพ่อโพไซคุ้มครองหลวงพ่อ อ่าออกจากตัวเมืองหนองคายแล้วเด้อเป็นเนี่ยค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ จะเสริมไอ้นอนไปน้ำรถซะพี่น้อง <laughs> ไหนงูดำบ่ได้นอนบ่เลย ให้รับดีก็ดีอยู่นี่หน่อยจะได้พักผ่อนเด้อค่ะ อย่าสิไทยพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะกับแม่ย่านอนข้างกันแล้วบัดนี้ ฮอดเด็กขอนแก่นเลยนะคะพี่น้อง ไปค่ะบัดเนี้ย ถึงขอนแก่นแล้วค่ะ เดินทางไปต่อนะพี่น้องเนาะ ไป ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเข้าปั๊มนะคะทำธุระส่วนตัวค่ะ
ซื้อหน้าเปล่าแล้ว
ถึงขอนแก่นแล้วนะคะ
เอาส่วนกวาง
มีใครอยากกินไก่เขาสวนกวางไหมคะของดีเมืองขอนแก่นค่ะ
ไม่
<laughs> ขอให้ทุกท่านนะคะทำธุระส่วนตัวภายในห้านาทีนะคะ แล้วมาขึ้นรถได้ใหม่นะคะ ไปพี่น้อง เข้าห้องน้ำห้องไหนกันค่ะ เซเว่นน่ะมีอยู่ โอ้ยข่อยเราไม่อยากหลงรถบ่ข่อยผู้ให้หลายตัวนึงผมกับหัวยังอยู่ สาผมแต่มือคืนนี่แหละกับม้ารถค่ะ ไปพี่น้องมันเนี่ยค่ะไปแม่ลงไปเงี้ยว <laughs> ไปค่ะ ตื่นขึ้นมาก็แม่นหิวเนาะพี่น้องเนาะ จะเข้าเซเว่นค่ะตอนนี้ ฟ้าก็เริ่มสางแล้วเด้อค่ะจากหนูงแล้วเบิ่งเสริมเบิ่งดู งงแล้วตอนนี้ เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ แอบมาเซเว่นเพราะว่าโหดท้องค่ะ สิซื้อน้ำกับซื้อ ขนมปังก่อนพี่น้อง ซื้อน้ำกัน เพหยิบน้ำให้ป้าหน่อยลูก ซื้อน้ำกับแซนด์วิชโหดทองละ ไม่ไหว พาหลานกันค่ะเบิดนึง หลานเป็นซื้อของสั่นซื้อน้ำไปกินในรถแล้วก็ซื้อแซนด์วิชไปห้องทองก้อนพี่น้อง หิวข้าวค่ะ มาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวมาละ <laughs> เล็กหน่อยพวกเฟย่าคุณค่ะ เฟมาถือให้ป้าหน่อยเร็ว เฮ้ยเจอดอกแคป้าพี่น้อง ดูค่ะ ดอกแคนะเขาน่ะ นั่นค่ะ ดอกแคนะเอามาเฮ็ดไม้ประดับก็ได้ค่ะกินก็ได้ค่ะ เบิ่งรถคันนี้หรือเป็นจังได <laughs> เป็นจังไดรถคันนี้ <laughs> นอนหลับบ้าจ้ารถคันนี้
หลับสบาย
ขณะนี้เราถึงขอนแก่นแล้วนะคะคุณละ <laughs> ไหวบ่น้องฟ้าไหวบ่ ไหวอยุจ้า จีโน่จีน่าไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
จ้าเอ น้อยๆก็ได้ไปแล้วเนาะ ไปเฮานอนมาหลับดักค่ะเก็บดอกแคเอาน้ำปะ ซื้อน้ำมาอยู่มีอยู่เปล่า ท่านผู้โดยสารขึ้นรถเลยนะคะ <laughs> ไปพี่น้องเดินทางต่อไปเนี่ยค่ะอันนี้ถึงเขาสวนกวางสั้นพนบอกเนาะค่ะ ท้องฟ้าสางละงามเนาะ ท้องฟ้ากำลังงามเลยค่ะ ได้เลย ขึ้นรถต่อค่ะ
ที่หน่อยเฟ
ท่านผู้โดยสารติดต่อรับน้ำได้นะคะคนละหนึ่งขวดค่ะจำนวนสิบห้าบาทนะคะ <laughs> รับไหมคะ ว่านตื่นหรือยัง บอกท่านผู้ชมสิ
เพื่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย
ผมจะไปไหนนี่
ยางหลอกคันอยู่ไหม
มานี่
แม่กินขนมเอาขนมได้ละ
ส่งขนมไปแล้วนะ
ได้หลายเติบที่เราเคนะเอาไปประดับที่เอาไปกินก็ได้ อยากกินนี่อย่างเธอหน่อยเธอ อยากกินอย่าง แซนด์วิชไปไม่ง่ายนะ
เอายังแม่
เออแซนด์วิชให้เราเลือกเอา เลือกเอาค่ะกินข้าวห้องท้องไปก่อน มาพี่น้อง อาหารมื้อแรก วันนี้นะคะ
นู่นไฟน้ำมันอยู่ตรงนู้นป้ายน้ำมันน่ะ
อันนี้มันบอกไปยังไงนะ
วางแล้ว
ผู้โดยสารนะคะกินแซนด์วิชค่ะเอาไหมครับ
โอ้
ไม่เอา
ทำไมก็ไม่กิน ขึ้นกับมือละ
ปลาทอดจะมีสิลัดทอดจะมี
อ๋อไกลไกลไกล ใกล้เขาสวนกวางได้ยินแต่ซื้อในคลิปเนาะค่ะมาหอดอีหลีบัดเนี่ยพี่น้อง
ไปกินน้ำจี
บ่นอนดอกกระซึมว่าบ่เคยเดินทาง มาขอนแก่นนะคะบ่เคยมาหอดอีกจากเทือ มาขอนแก่นทางเลกนั่งรถอหย่างมาว่าซึมกันลืม มาสัมมนาค่ะเรือเดียว
แต่งเมื่อคืนเนี่ย
ทำไมมันมีไก่แบบไก่ปลอมมันปะ ศูนย์เหรอ
ถึงที่เขาโบกข้าวหลามยังครับหรือเลยมาแล้ว
ไปค่ะพี่น้องเดินทางต่อค่ะ หิวเข่า พร้อมนะคะบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะเดินทางต่อนะคะ
เดินทางต่อครับ
เราเดินทางต่อไหมครับ
ไปไหม Let's go
ไป
เลยฮะกินข้าวกัน รับป่ะเนี่ย รับเลย
ฮอดเซเว่นไปเหรอ
ไม่เอาโคราชแล้วผมกินข้าวกันไป
ฮอดเซเว่นเนี่ย ฮอดเซเว่นเนี่ย เดี๋ยวนี้ฮอดศูนย์แล้ว
อะไรอ่ะ
<laughs> ไปพี่น้องคนบอกว่าไปกินข้าวกินข้าวซึ่งผมเห็นคนคนทุก ฮอดโคราชแล้วโคราชมาเนี่ยเธอ
ยุงคน
เมืองพลจังหวัดหยัง อ๋ออยู่เมืองพลขอนแก่นอยู่ค่ะ หาลงมานะคะ ไม่ตู้ลงรถมาได้ละ <laughs> ยังว่าเคิงทางนะไม่ตู้เลยอีกไก่แต่ว่าเราเดินทางดูก็เฮาอยู่น่ะ ไปหาไม่ตู้ไปห้องน้ำเนี่ย ไปลาพาไม่ตู้ไปห้องน้ำไป ไปเพื่อนเพื่อนแม่กินข้าวเศร้าขึ้นโซเฟอร์พนีข้าวเอาเลยมากินข้าวเพราะเป็นดักเศร้าพูดพี่น้อง ฮอดเมืองพลค่ะจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้อง เมืองพลจังหวัดขอนแก่น มาเที่ยวก็ต้องสวยที่ค่ะพ่อเมนกับสาวเสริมเด้อค่ะพี่น้อง เป็นยังไงบ่มาเที่ยวก็ต้องสวยสั้น ก็สวยเลย มันเป็นร้านนี้อย่างบุญเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ งามเจ้าค่ะ มีแตะรถตู้มากินข้าวไหม เต็มเลยแขกเขาพูด เต็มเลย อยู่เมืองพลเด้อค่ะ รู้สึกบ่ค่อยเดินทางเนาะ บ่เคยเดินทางแล้วก็บ่รู้ว่าหม่องใดเป็นหม่องใดพี่น้อง อ๋อ มาเที่ยวน่าจะได้เต้งหน้าสวยๆติบ่ไหวค่ะ ยามมื้อแลงก็นอนบ่หลับแล้วก็ยังมาเจอแบบ ขี่รถมาสิก็หลับบ่เป็นบ่งานได้งีบนึง งีบน้อยเดียว ในไหนอุดำก้อม ก็เลยได้งีบหน่อยนึง
ทำยังไงอ่ะ
ในอุดำเออในอุดำลุงบำให้ป้าพิงไง
หนูให้พิมพ์ก็
ไปพี่น้องมันนี่จะขึ้นรถแล้วก็ไปกันต่อแล้วนะค่ะ กินยังไม่โตกินยัง
เอา
<laughs> กินข้าวกับหลานกับเหลนแล้วค่ะ ยังไม่กินดอกเสริมกินยังไม่เป็น ไปค่ะเดินทางต่อแล้วพี่น้องมันเนี่ยค่ะจากเมืองพ้นจะไปฮอดใส่ที่ไปแวะอีกรอบนึงค่ะจะท้ายพี่น้องเบิ้งนะค่ะท้ายกันเป็นน้ำรถนี่แหละ
กินนม
คุณไม่หู้ค่ะ
อืมน่ะ เขาจะ ไม่เขาจ้า
<laughs> เอาแม่ก็สวยก็ลูกแล้วมื้อนี้นะ
ปั้นกินเขา ปั้นกินเขากันจ้ะ
ใส่เสื้อเมกาสินบนส่งมาให้เนาะค่ะน่ะเสื้อทีมบนนี้เนี่ยค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆแล้วจ้า
<laughs> กินข้าวกับพี่หยังแม่
ปิ้งปลาปิ้งหลอด
สิ้นหลอดเดี๋ยวค่ะมือ
มา
สิ้นหลอดสะสมจังกินข้าวบ่ได้ก็เลยยังไม่ได้กินเนาะค่ะดีใจว่าแม่บรรทุกมาฝากถามบางนึงนี่
จ้าดีใจจ้า
จะได้เห็นทะเลล่ะ
จ้า
ห้าสิบสามปีแล้วค่ะยังไม่เคยเห็นทะเลแม่ตู้น่ะไปม้าดู เออแม่ตู้แล้วไปม้าดูดิ
จ้าบ้า
สวัสดีจ้า หลานพาไปเที่ยว
<laughs> กินเขา บายเข่าบายเอา
ไป
ป้อนหลาน
ป้อนอะไรป้อนลิ้น
ป้อนหลานป้อนเลน
ไหนอ่ะหูดำมันนะพี่ซาเล้งไปหึง
ไปเฮาเดินทางต่อได้ปะเนี่ยค่ะ บ้าเบี้ยวเมื่อยรถป่ะ
ในรถครับ
<laughs>
เสียงบ่มีมาเบล
เด้อบัดพี่น้องฮอดโคราชแล้วค่ะเดินทางมาตั้งแต่เมืองผล รับไปงีบนึงค่ะตื่นขึ้นมาฮอดโคราชแล้ว <laughs> เป็นยังไงเถอะ
นอนเดียว นอนเดียว
นอนยังเหี่ยวสั้น ให้หูดับเบื้องข้างหลังดูเหตุการณ์ปกติปะค่ะเออพอมานอนน้ำมู ผู้ใดน่ะแย่งหูเลยว่ามัน โอ้เฟีย
รับได้ตื้นนึงแล้วจ้ะ
อันนี้นี่บ่ยังยังเนี่ยมีแต่สอบไฟเนี่ย ยังโกรธป้าอ่อนไหมโกรธป้าอ่อนเหรอ
กดไหม
โอ้โกรธบุรุขอกับบ่มีเลยเด้อปีนี้นะ ไม่ยากกันรับแล้วค่ะบอกเรายังตื่นอยู่ตอนนี้ คนพี่น้องอุ้ยอุ้ยถนนถนนถนนเบิ่งก็ ถนนสูง ออดโคราชล่ะเขาเพิ่นเอิ้นนี่อย่างเนี่ยตรงนี้นะ อุ้ยเราจะผ่านสระบุรีด้วยนะเนี่ย นครราชสีมาแล้วก็สระบุรี ผู้สาวว่าจะบ่นอนมันก็บ่ไหวเนาะว่าสิบ่นอนสันว่าสิเบิ่งทาง โอ้งามเนาะบ้านเมืองเพิ่นก็งามเด้ โคราชกับเมืองใหญ่บ่ล่ะเตี้ย โคราชกับเมืองใหญ่พี่น้อง ถึงกองบินแล้วค่ะไปพี่น้องเดินทางต่อบัดเฮา แต่เอาสวัสดีแม่ยาน
พอ พักครับ
โอ้ยจูนสมองค่ะพักผ่อนพี่น้องมาเด้อจ้า
นั่งเลี้ยงกันเลย
กินข้าวกินน้ำพักผ่อนนี่แหละร้านอาหารเขากระเซฟแบบเซเว่นหรือว่าแบบมีพักปั๊มน้ำหมอกปั๊มน้ำมันเนาะค่ะ ถึงอันใส่แล้วก็เนี่ยเธอ
ถึง สีคิ้ว
ถึงสีคิ้วค่ะจังหวัดโคราช
คนรถได้ระบบเป็ด คนรถ อ่า
จังหวัดโคราชก็กินกาแฟเนี่ย
ไปครับขึ้นรถมานี่
อ่าผู้ใด มาม่าก่อน เอากินมาม่าก็ได้เรียบร้อยค่ะ เดินทางต่อได้ปะเนี่ยพี่น้องเพราะว่าจะไปตอนนี้เขาอยู่ที่โคราชแล้ว
สาแก้ว เขาต้องไปสาแก้วไหมครับมานี่ เขาต้องไปสาแก้ววะครับ
ผ่านสระบุรี
ไปทางสาแก้ว
ไปทางไหนก็ได้ดูบ่รู้
ไปครับ
ขึ้นรถค่ะไปหางสาแก้วเด้อค่ะโซเฟอร์มันบอกแล้วเนาะถ้าหางจะเสริมจะเสริมกับบ่รู้อย่างดอกค่ะไปต่อค่ะ ไปพี่น้องฮอดเขาปักแล้วค่ะวิวงามงามขี่ลงมาจากภูเขาว่างั้นว่าสิทายพี่น้องเบิ้งนะค่ะอันนี้ก็ฮอดเนี่ยเห็นบ่ค่ะ วังทอง อันนี้อหย่างละเบิ่งไปกันโอ้สวยเนาะ ภูเขาบนนะพี่น้อง เอฟซีเพิ่นเองบอกว่าช้างนี่เห็ดกำลังออกเนาะค่ะ เห็ดกำลังออกเขาเสริมกันตื่นเต้นได้ยินเห็ดบ่ได้ เสาอยากนอนแล้วบ่บัดนี้เธอ
เอาอีกแล้วครับ
ตื่นตาตื่นใจกับถนนหนทางเพิ่นเนาะ
ได้เห็นเพิ่น อันนี้ดีดี
ดีใจบ้ามือเนี่ย
ดีใจครับนั่นอะไรวะ
<laughs> ดีใจที่ได้มาสานฝันบ่เธอ
เนี่ย
เนาะเขาก็
ยังว่าฝันผู้เดียว
เขาก็อยากมาตะโดนละไงพี่น้องอยากมาตะหลายปี
หาก็มีโอกาสครับ
อยากมาตั้งแต่นั่นแหละหัวจะมีโอกาสถ้าถามว่าแตะก้อนมาได้บ่สองสามคนในหนังเสือเขาก็มาได้เด้อค่ะพี่น้อง เขาก็มาตาม
นี่นี่อุโมงค์นะมันบอกเลย
อุ้ยนี่เด้นี่เด้สวยเนาะพี่น้องเบิ้ง อุ้ยดีใจได้ลอดอุโมงค์สวย เพิ่นบอกค่ะ <laughs> บ้าเบี้ยวจะมาเอาอย่างไงคอยบ้าเบี้ยว สวยเด้อค่ะ ดีใจที่ว่าเขาว่าความฝันเป็นจริงสะดอกเนาะ
เนี่ย
เพราะว่าเขาไม่ได้คิดแค่ส่วนตัวเงี้ยพี่น้องเขาคิดครอบครัวคิดหลายคน คิดไม่หลายก็เลยได้มาละกะถือว่าดีใจประเทศทะเลพวกนี้นะค่ะที่ห้อง เลยแหละตอนนี้ยังไม่เห็นซื้อในต้นนึกภาพไปคือก่อน
ปลาสลามจะตื่น
<laughs> เอาจริงๆแล้วนะมีโอกาสกับนายหูดำวางแผนกันไว้ว่าสิไปอยู่แบบโฮมสเตย์นะคะสิไปตกหมึกไส้กุ้งกับชาวประมงอีหยังสิอยากไปแบบนั้นน้ำเนาะ
เนี่ย
เอาไว้มีโอกาสละกะ ไอ้นั่นล่ะก็จะไปค่ะจังหวัดใดกับบ่รู้ล่ะพี่น้องแต่ว่าก็อยากไปแบบนั้นน้ำอยากไปอยากไปเหมือนอยู่ในรายการทีวีน่ะแต่เฮาก็บ่ได้ไปถ่ายทำแบบรายการทีวีดอกแค่เฮาอยากใช้ชีวิตแบบนั้นอยากอยากร้องแบบนั้นเบิ่งอยากไปมุมแบบนั้นเบิ่งเนาะเฮาก็เคยแต่แบบงมป่างมหนองบ้านป่าน้ำจืด แต่ว่าเฮาก็อยากลองไปตึกป่าตึกมึกใส่กุ้งน้ำชาประมงออกเรือ อยากไปแบบนั้นอยู่ค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเพิ่นลองเบิ่งอยู่ในชายเลอย่างเสียค่ะ ไปพี่น้องเดินทางกันต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะพี่โซเฟอร์บอกว่ากันเลยอีกนิดนึงก็จะถึงครึ่งทางแล้วเนาะค่ะตอนนี้เขาก็ยังจะออกเขตโคราชไปจังหวัดสระแก้วนะค่ะ โอ้ยพี่น้องเห็นอีหลีค่ะ
อุโมงค์สัตว์สัตว์จะขามมันเหมือน
หรอ
แมน
โอ
เพื่อที่จะสัตว์ขามสัตว์จะบ่ลงมานี่เลย
้ อุโมงค์สวยมาก โอ้ เหมือนอยู่เกาหลีเลยใช่ไหมลูก เหมือนอยู่เกาหลีก็แบบนี้เหรอ ป้าจะได้ดูไว้
เพื่อให้สัตว์ขามไป
โอ้งามนี่เนาะพี่น้องเนาะ มีแค่นี้บ่เนี่ย
แมน
อุ้ยพี่น้องเขาจันทบุรีแล้วค่ะ
ทหารรักษาชายแดน
ตื่นเต้นเนาะ ติดกับชายแดนตรงนี้เนาะถ้าเรียกไปพูดก็เป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งเลยบัดจ้า
ฝั่งนู้นนะครับเป็นประเทศเขมร
โอ้ไปประเทศนั้นเป็นไอ แคนโบเดียเนาะค่ะ
ไปบ่เบลหาเอาเมียเขมรบ่
เป็นแคนโบเดีย ติดกับจันทบุรีเป็นแคนโบเดียตลอดไปนี้แหละเนาะ โอ้ชายแดนก็อยู่ใกล้ๆนี้เด้อพี่น้องวันนึงนี่เห็นทหารเป็นรักษาการอยู่ถ้าเอาเลี้ยวปุ๊บไปเนี่ยถูกจับเลยบ่นะ หรือว่ามันจะมีด้านอีกตัว ต่อหมอนะเพิ่นเอิ้นเนาะ
เพิ่นก็ต้องเบิ่งวีซ่าบ่
เออมันต้องมีต่อหมออีกพี่น้องเข้าจันทบุรีเลยเด้อค่ะและอีกประมาณแปดสิบกิโลมันเนี่ยค่ะสิถึงที่หมายของเขาแล้วเนาะค่ะ ตามเวลาที่กำหนดเลยค่ะพี่โซเฟอร์เพิ่นบอกเนาะ นั่นแหละค่ะเดินทางปลอดภัยไปกับโซเฟอร์มือเก่านะคะรถคันใหม่แต่ว่าคนขับคนเก่านะคะเดินทางปลอดภัยเพิ่นขี่รถนิ่มนวลดีอยู่นะพี่น้องสนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะ ที่อันนี้มันมีอันแต่ละอันมันมีซื้อรถตู้บ่ไหนจ้า
ครับโลดจิตรถตู้นะครับ
อะไรนะคะ
โลดจิตรถตู้ครับ
โลดเจ็ดเหรอคะ
โลดจิตครับ
อ๋อโลดจิต
ครับ
โรดจิตนะคะโรดจิตรถตู้นะคะหรือว่าจะทับ
นี่ครับมีนามบัตรนามนามบัตร
อ่าเนี่ยค่ะนี่เด้อพี่น้องเอาแคปเอาเลยเด้อค่ะเอาเดี๋ยวหาหม่องซูมกัน อ่านี่เดี๋ยวพอดีพี่น้องอ่านี่ โอ้ รับส่งทั่วไทยค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะเอารีวิวให้พี่เพิ่นพร้อมค่ะอันนี้บ่ได้ค่าสปอนเซอร์นะคะแต่ว่าเพิ่นขับดี <laughs> เข้าจันทบุรีแล้วพี่น้องตื่นเต้นนี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะ พี่น้องมาเที่ยวทะเลฝนมาตกแค่บัดเนี่ยค่ะ
นี้ไม่มีฝนแล้วครับตรงนี้สว่างอ่ะ
สว่างแล้วค่ะตกที่เดียวตกแห้งๆได้ค่ะบางนึงนี่ ตรงนี้สว่างละจังหวะมันโจกลงหมองเดียวนี่แหละที่เขาเลี้ยวมาไกลๆนะเนาะ โจกโจกอยู่ค่ะเพราะว่าเห็นฝน เน่ฮอดล่ะสาวเสริมกำลังพยายามเดี๋ยวเบิ้งอีหยังก่อนอู้ทางนั้นฝนมาตกหนักแท้น่ะ เดี๋ยวเบิ้งต้นทุเรียนยังไม่เห็นอยู่ค่ะมาจังหวัดจันทบุรียังไม่เห็นต้นทุเรียนอยู่ ไป ทุกคนคะใกล้จะถึงแล้วค่ะ ดีใจกันไหมคะหลังจากนั่งรถมาค่อนข้างครึ่งวันแล้วนะคะ ฝนตกก็ตกนะคะแต่ว่าเราก็เดินทางด้วย ความระมัดระวังเนาะค่ะ บ่ค่อยได้แวะใส่พี่น้องป้องกันสถานการณ์โควิดค่ะกินข้าวกินน้ำในรถเดี๋ยวกินเขาก็มีจิบข้าวใหญ่อุ่นใจอยู่ค่ะ
แก้วไปแดง
แก้วปลาแดก <laughs> แม่ยังไหวอยู่บ่แม่
ไปอยู่จ้า
<laughs> โอ้ฟ้าสว่างแล้วค่ะแต่ว่ายังมีฝนตกอยู่นะคะพี่น้องฮอดละเสียนนั่นให้เบิ้งดอกเด้อค่ะพี่น้อง สิเบิ้งว่าที่พักของเราอยู่ไสก็อีกประมาณห้าสิบหกสิบกิโลเอา
อีกหนึ่งชั่วโมง
อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะจะถึงที่พักแล้วค่ะ ไม่เปิดแฟลชป่ะ
แอนภูเขางามเนาะ
ฟ้า
ตกใจเหมือน
นี่
วิวทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะพี่น้องตื่นตาตื่นใจค่ะเห็นต้นหมากทุเรียนย้ำในสะสมกันกรีดกรีดเพิ่นก็ว่าเป็นอีหยังเนาะค่ะ
ไม่สองข้างทางครับ
สอยดาวแล้วก็แกลงระยองจ้าเส้นนี้กลับบ่อยค่ะขอบคุณนะคะพี่บัวลี แล้วเสริมกิ่ง พี่น้องก็เจอฮอนละอีกสาวกิโลแล้วมาเจอกันยังก็ล่ะ
ไว้อยู่ฝน
พายุฝนซ้ำค่ะมึงดู พายุฝนแบบบ่เห็นหนทางเลยอ่ะคุณอ่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่ในช่วงนี้นะคืออันยังก็ คือฝนตก อืม ตกแห้งคักแน่บัดเนี่ยพี่น้อง มันอยู่ใกล้ทะเลที่เนี่ยฝนตกเนี่ยเนาะ ไปค่ะ ได้เปิดไฟขอทางเอาไปละมันไม่เห็นหง ขอให้เขาไปฮอดละกะเซาเด้อฝนเอ้ยตั้งใจสิมาเล่นทะเลย่างคัก ฮอดแล้วเด้อบัดเนี่ยพี่น้องฮอดละค่ะ
อ่าถึงแล้วครับทางโค้ง
ถึงแล้วค่ะทางโค้ง โอ้ยพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่ายังกลับปวดด่างแทนสาวเสริมสมัยอีหลีเด้อค่ะนี่นี่ที่ท่องเที่ยวอีกต้นวัดยังเนี่ยเธองามแท้
วัดเขาสอยดาว
พี่น้องท่าน้ำจันทบุรีเบิ่งกันเบิ่งกัน อู้สวยเนาะเราเคยเห็นแต่อยู่ในทีวี สวยจังเลย เจอละซาจูลูกบ่ได้โจทย์เด้อแต่ว่าขอพรจาก
อ่าพระเจ้า
สมเด็จพระเจ้าตากเนาะค่ะโอ้งดงามนี่ สาธุเด้
ตอนนี้พวกนี้จะจ้างหนังมา
อ คุ้มครอง
หนังกลางแปลง
ตื่นตาตื่นใจพี่น้องมีตะกกทุเรียน โอ้ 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 มึงดู โอ้สอนนี่ มึงดูอยู่หน้าบ้านเพิ่นผู้เดียวกับหมีมึงดูน่ะ โอ้เห็นหนาเกลือแล้วพี่น้อง ใส่แม่
นี่นี่ขาว
โอ้ยเกลือพุ่นน่ะ โอ้ยอยากเห็นนี่
นี่ถ้าเกลืออะไรบ่เนี่ยแม่
มีแต่เกลือ
แสดงว่าไกลทะเลล่ะ
เห็นทะเลแล้ว ถึงเลยเด้อบัดนี้พี่น้องปลอดโปร่งดีค่ะถึงแล้ว หาดเจ้าเหล่า นะคะ สวยนี่พี่น้องจอดอันเข้าห้องน้ำค่ะวิวงามงามคืออำเภอสังคมเลยเนี่ยตรงนี้นะ มันเขาไปเก็บเห็ดนะเนาะ ถึงรีสอร์ทแล้วค่ะพี่น้องถึงที่พักเรียบร้อยค่ะเดินทางปลอดภัยเนาะค่ะมาถึงที่พักทั้งสองคันแล้วนะคะเดี๋ยวลงไปเอาเข้าของลงกันค่ะ ลงมาจ้า ลงมาได้เลยนะคะ ถึงที่บ้านเรา
พอดแล้ว
ไปแล้วค่ะ หาห้องพอห้องพักกันขอให้ให้พี่เพิ่นกำลังเบิ้งให้อยู่เนาะค่ะ เดินทางปลอดภัยตลอดทริปค่ะ มาฮอดเวลาตรงนี้กันสี่โมงตรงพอดีเนาะเป็นบ้า
แม่น
สี่โมงพอดีเพราะว่าไปติดอย่างที่ค่ะไปติดฝนซื่อๆที่จริงกับน่าจะฮอดบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละไปติดฝนแน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้สักนิดก่อนเถอะแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเสริมสิรีวิวอันโรงแรมไปเบิ้งเนาะค่ะวันนอนพักกันจังใดมากันตั้งหลายเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับ
สภาพพี่น้องด้วยค่ะ